สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพามาชมการปลูกผักบุ้งอ่อนนะครับ ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ตีสักสิบวันแล้วกันนะครับ รอบนี้ผมเพาะประมาณสามตะกร้านะครับ ตะกร้าแบบนี้นะฮะ ร้านยี่สิบบาท จะลองดูการเพาะแบบไม่ใช้ดินนะครับ คราวที่แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ดิน ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ามีตัวรองคือผ้าขนหนู แต่รอบนี้จะไม่ใช้เลยนะครับ จะปลูกแบบดิบๆแบบนี้เลยนะฮะ น่าจะได้อยู่ เพราะขนาดเห็นใน Lazada เขายังมีขายอุปกรณ์แบบนี้ ไม่ต้องใช้ผ้า ไม่ต้องใช้ใยสังเคราะห์ก็ขึ้นได้ นะครับ อันนี้คงต้องมาลองดูครับ ก็อันนี้รอบแรกเนี่ย แช่น้ำกับหนึ่งคืนแล้วเนี่ยผมลืมถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายตรงนี้ให้ดูเลยละกันนะครับ ว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ ส่วนตัวกดทับเมล็ดผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะ เพราะว่ากระสอบผมทิ้งไปหมดละ ขี้เกียจหา ก็ตัดฟิวเจอร์บอร์ดมาทับ นะครับ ก็ได้เหมือนกัน คิดว่าได้นะ ยังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็หาอะไรกดทับไว้หน่อย กดทับเพื่อให้ อ่า เมล็ด ผักบุ้งเนี่ย มัน เขาเรียกว่าการ เอ่อ มันโตพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้ไม่มีบางต้นในที่โตขึ้นมาแล้วมันก็ดันหนีเพื่อนไปนะครับ มันได้ ได้รอและดัน ฟิวเจอร์บอร์ดไปพร้อมๆกันนะครับ ประมาณสามวันนะครับ ต้นก็จะโตได้พร้อมกัน เวลาเราเปิดมันก็จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวอีกสามวันนะครับ ค่อย ค่อยมาเปิด นี่ที่เพิ่งจะวันแรก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ไม่แน่นะครับ พรุ่งนี้อาจจะเปิดแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อน ตอนนี้ต้องหันกลับมาทำ อ่า พวกผักบุ้งต้นอ่อน พวกใช้แสงน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผักในแปลงเนี่ย จากเราปลูกหลายๆรอบแล้วนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จแล้วครับ เพราะว่า แปลงผักผมตอนนี้ตั้งแต่ตึกออฟฟิศด้านข้างแปลงผักนี้นะครับ เขาสร้างขึ้นมาเสร็จเนี่ย ทำให้แปลงผักผมเนี่ยไม่โดนแสงเลย ไม่โตนะครับ โตไม่ได้เลยอะ โตไม่ดีเลยอะ กี่รอบ กี่รอบ นี่รอบที่สี่ที่ห้าแล้ว ผมก็ คงต้องเด็ดใบกินเล่นๆนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ สรุปก็คือตรงนี้ต้อง ต้องเลิกปลูกผักสลัดแล้วครับ ผมปลูกไม่ได้ละ เดี๋ยวอาจจะไปปลูกบนดาดฟ้าแล้ว เพราะผมขน เริ่มขนอุปกรณ์ขึ้นไปแล้ว โอเค เดี๋ยว ค่อยมาดูกันใหม่ ติดตามกันใหม่อีก สองสาม วันนะครับ นี่เป็น เข้าสู่วันที่สี่นะครับ เมื่อวานวันที่สาม เพราะแต่วันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานวันพุธ ผมก็เปิด เอ่อ ที่ครอบออก เปิดกระมังออกนะครับ ต้นก็ยืดละ นะครับ สีขาว ใบก็ยังเขียวอยู่ ใบเริ่มเขียวแล้วนะครับ สี่วันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่ห้า หก เจ็ดเดี๋ยวเป็นไงดูไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงวันที่เราจะตัดกันเลย ปลูกโดยไม่ต้องใช้ ฟองน้ำไม่ต้องใช้ผ้านะครับใช้ถาดกับ น้ำเองล้วนๆเลยนะครับ ครับแล้วนี่ก็ผักบุ้งของผมสิบสองวันนะครับอันนี้ผมปล่อยไว้สิบสองวันอีกสองถาดนะ ผมเก็บกินไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็ได้ประมาณสิบวัน ก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้ ดินไม่ต้องใช้ผ้าใช้ได้นะครับสบายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะรากก็จะเกาะอยู่แบบนี้ นะครับ เพาะกินเองนะครับ สบายๆนะครับเพาะกินเองนี่ ถือว่าง่ายนะครับหาถาดนะครับมาลองน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับปลอดสาร เดี๋ยวผมก็จะล้างนะครับเดี๋ยวจะพรมน้ำตรงนี้เพื่อจะไล่เปลือกเมล็ดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะล้าง อย่างนี้ดีอย่างครับเนี่ยวันนั้นผมใช้เปิดน้ำใส่ซิงค์เนี่ย นะครับ อ่าเดี๋ยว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 ผมทำให้ดูดีกว่านะแป๊บนึง พอเปิดน้ำใส่ซิงค์นะครับมันก็ ซิงค์น้ำเต็มเนี่ยแล้วก็เอา ผักบุ้งอ่ะ มาจุ่มได้เลย จุ่มแล้วสลัดล้าง ถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบปลูกดินหรือผ้าเนี่ยมันถ้าทำแบบนี้มันจะหลุดนะครับมันจะหล่นดินอ่ะแต่อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับก็จะแบบนี้ได้นะครับผม <laughs> เอาแบบง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับเปลือกมันเปลือกของเมล็ดมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ นะ สลัดสลัดออกนะครับ มันจะหลุด นะครับ รากเขาเกาะกันอยู่นะครับมันจะไม่หลุดออกมาประมาณนี้นะครับผมก็จะทำอย่างเงี้ยนะครับหลายๆรอบ โอเคเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยว เอามาให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยมันต้องไล่เอาพวกนี้ออกก่อนนะครับก่อนจะตัดนะครับไม่งั้นเนี่ย ตัดแล้วเนี่ยมาไล่ออกจะยากนะครับแต่อาจจะเหลืออยู่บ้างไม่เป็นไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้วยแหละ อ่าแบบนี้ก่อน เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องมา โอเค ครับหลังจากที่เราตัดล้างเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับน่ากินเลยครับ กินสดได้สบายสบายเลยล้างไปกินไปนะครับ อืม อร่อยครับ เราคิดอยู่ครับว่าจะไปทำอะไร วันก่อนชุดแรกเอาไปทำยำ กุ้งนะครับกุ้งปลาหมึกอร่อยมาก อันนี้เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีนะครับ อร่อยครับผักบุ้งนะครับผักบุ้งอ่อนนะครับปลูกกินเองง่ายๆนะครับ